เอาแต่เนื้อบ่
เอาเนื้อครับเอาไปย่างกินนะครับ เอาติดดังน้ำด้วยครับผลใส่กันเลยครับ เนื้อสดขนาดพี่น้องเพิ่งขายนี่ครับโลละสองร้อยหกสิบบาทครับวัวเผานะ สดๆใหม่ๆเลยพี่น้อง อันนี้มันเครื่องในมันครับอันนี้นี่นี่
เอาบอล ห้าสิบบาทจ้ะ
มาเลี้ยงกิน วัวเผาพี่น้องไปปิ้งจ้ำเจียวเพียนะ ขายอยู่กลางตลาดเลยครับพี่น้อง
เก็บให้
ขอบคุณครับ นี่ครับมันแถมให้ครับ ทั้งบีทั้งเพียเนาะไอ้เนาะ
เลือดเอาบ่
เลือดบ่เอาครับบ่เอาเอาแต่ ครับ บรรยากาศยามแลงครับวันนี้พามาเลาะตลาดแลงบ้านต้องอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับตลาดชุมชนของกินของขายอาหารพื้นบ้านของชาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมไข่มดแดงหอยขัวแล้วก็พวก ถั่วฟักยาวพี่น้องอาหารในช่วงหน้าร้อนครับ ช่วงนี้ไข่มดแดงตึงพอดีก้อยกินเลยพี่น้องมีเกือบทุกร้านครับในตลาดนะ ไข่มดแดงผักบุ้งครับ ทั้งขายปลาข้อครับร้านนี้พี่น้อง ห้าสิบบาทเนาะ ผักพื้นบ้านพี่น้องผักขะเม็กแล้วก็ยอดมะอื้อครับ บรรยากาศครับพี่น้องห้าโมงแลงครับมาหาแนวกินเนาะแซ่บ เพื่อที่กับข้าวกินแลงกันนะครับ ไข่มดแดงครับ แล้วก็มีผักหวานปลาเครื่องแกงเขียดแล้วก็มีลูกฮวกพี่น้องร้านนี้นะ อันนี้แม่นกบลอกหนังครับ ร้านขายปอเปี๊ยะทอดครับพี่น้องสามสิบบาท เป็นตาแซ่บขนาดเลยครับ แม่ค้าครับเอาไว้นะครับชุดหนึ่งครับ
ชุดหนึ่งแล้วค่ะ ตัดไหมคะ
ครับ ไม่ต้องก็ได้ครับ
ไม่ต้องเนาะน้าหน่อยไม่ตัดชุดหนึ่ง
ครับ ปอเปี๊ยะทอดครับชุดละสามสิบบาทครับพี่น้อง แล้วอันนี้มันยังครับนี่ที่พันอยู่นี่
เมี่ยงสดปอเปี๊ยะสดแบบนี้ค่ะนี่
อ๋อปอเปี๊ยะสดเนาะครับโอเคครับผม ปอเปี๊ยะสดครับพี่น้อง
กล่องละสามสิบค่ะ
ครับ ปอเปี๊ยะสดครับ โอ้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศข้างใน ไก่สดครับพี่น้อง เมนูอาหารกินซุปครับเจียวพี่น้องอันนี้เจียวยังไม่ค้านี่นะ
อ่าอันนี้ซุปผักติ้วค่ะ
อ๋อซุปดอกติ้วเนาะ
อันเนี้ยอันนี้เจียวเห็ดเฟืองค่ะ
ครับ จะเห็ดเฟืองขายยังไงครับ
ถุงละยี่สิบค่ะอันนี้เจียว
เอาถุงหนึ่งครับแม่ค้า
อันนี้เจียวหนังเค็มค่ะ
อ๋อเจียวหนังเค็มก็มีเนาะ
คุณปลาทูแมงดามีนะคะ เอาขายมาจ้า
เอาเจียวเห็ดเฟืองครับ
เจียวเห็ดฟางแบบนั้นนะคะ
อันนี้มันยังครับอันนี้
อันนี้น้ำพริกเผาค่ะ หมูค่ะจ้าจ้า
เอาสองอย่างนะครับผมเป็นสี่สิบบาทเนาะ
สามถุงห้าสิบโอนได้นะจ๊ะ
นี่ครับเงินครับ
ขอบคุณค่ะ นะคะ
เมนูเจียวครับพี่น้อง เจียวเห็ดเฟือง
สีขาวกับเหนียว อร่อย อร่อยด้วยจ้า
เมนูลูกฮวกครับพี่น้อง ห้าสิบบาทต่อชุดหนึ่งครับ แม่ค้าครับเอาชุดหนึ่งครับเอาเมื่อสิบเบอร์รสชาติเป็นใดนะนี่ ลูกฮวกครับชุดละห้าสิบบาท
เอากล่องนึงปะคะ
ครับเอากองหนึ่งครับ เห็ดขาวกองละห้าบาทครับ มะม่วงน้อยครับเก้าห้าบาทครับ ตลาดอาหารบ้านๆแนวกินแนวแซ่บของชาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ ร้านขายซีนงัวซีนหมูพี่น้องข้างหน้านะ เนื้อแดดเดียวครับห้าสิบบาทครับ อันนี้อันนี้เนื้อหมูนะครับเนาะ เนื้อหมูเนื้องัวไอ้เนาะครับ อันนี้หางวัวครับอันนี้ครับ เมนูหางวัว อันนี้เนื้อวัวสดครับร้านนี้ครับ แม่ค้ามีเสียร้องไห้อยู่บ่ครับ
บ่มีค่ะ
บ่มีเนาะ เนื้อวัวสดครับพี่น้อง เนื้อหมูครับร้านนี้ครับ โตเกียวแล้วก็อาหารกินซุปข้าวแกงครับพี่น้อง ลูกชิ้นแล้วก็มีปิ้งมันแล้วก็ปิ้งมะข้าวโพดครับ บรรยากาศตลาดใหญ่ขนาดเลยครับ ก็เป็นเรื่องละไก่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง พริกสดต้นหอมสดครับร้านนี้นะ ขนมครับ ขนมปัง ไก่ครับพี่น้อง ตัวสองร้อยบาทตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง ร้านขายเนื้อหมูครับร้านนี้ครับ เฮ็ดคักขนาดพี่น้องเออร้านนี้ขนาดนี้งามหลายบรรยากาศร้านเพิ่นนะสะอาดพร้อมแมงวันบ่มีไก่เลย เนื้อหมูครับ ร้านขายข้าวแกงครับร้านนี้ หัวพัดแล้วก็มีไข่ลูกเขยครับ
นะคะสาม ถั่วต้มก็มีนะจ้า
เมนูลูกฮวกครับพี่น้อง สามกอสดๆเลย ฟักทองสังขยาครับร้านนี้ครับ
หน่วยเล็กก็สี่สิบบาท อันนี้ห้าสิบบาท
อ๋อเอานี้จะมานะครับ
ห้าสิบจ้า
ห้าสิบเอาอันหนึ่งครับ เอาเป็นหน่วยนะครับนี่จะแซ่บเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ห้าสิบบาท นี่ครับเงินครับ
จ้า
ห้าสิบบาทครับต่อชุดหนึ่งครับ ฟักทองสังขยา แล้วแบบนุ่นใหญ่นี่ใครนะครับสินะ
ถ้าอันนี้ร้อยสามสิบบาท ถ้าอันนี้ร้อยห้าสิบบาท
อ๋อ ครับ
ถ้ายิ่งใหญ่ก็ยิ่งถูก
ครับผม ร้านนี้ครับทั้งหอยจูบกุ้งสดครับกุ้งฝอยนะพี่น้อง มะม่วงน้อยก็มีครับร้านนี้ เต็มไปด้วยพวกเมนูไข่มดแดงจะลายครับที่ตลาดบ้านตองนะ ผักหวานป่าเห็ดบดเห็ดขาวก็มีครับ ช่วงนี้ลูกฮวกพี่น้องขายดีขนาดเลย แล้วครับพี่น้องเนี่ยกันแรกมันครับงัวเผาเอาไปปิ้งกินที่เฮือน กับลูกฮวกมกพี่น้องแซ่บ เห็ดคอนขาวสดขนาดครับพี่น้อง เห็ดบดก็มีครับ ชุดละห้าสิบบาทครับเครื่องแกงเห็ด ทางขายไก่ทอดครับ ขายอยู่ด้านข้างของตลาดครับพี่น้อง ไก่ทอดไก่เขย่าครับสามบาท สิบห้าบาทก็มีครับมักแตงโมหน่วยบักใหญ่ครับพี่น้องหน่วยละสามบาท ยามฮ้อนกินมักแตงโมนี่แค่ฮ้อนผ่อนคลายได้ดีด้วยครับพี่น้อง อากาศเย็นกิน ปิ้งงัวน้อยพี่น้องแซ่บงัวเผานี่งัวกี้ครับ เจียขม กับข้าวจากตลาดธาตุพนมครับ งัวเผาครับงัวเผา เนื้อติดหนังกินแซ่บเป็นงัวกี้อันนี้นะ
อ๋อสงสัยปลาแดกมาบ่
เมนู มกลูกฮวกครับสูตรยบุรพาครับพี่น้อง เห็ดแนวกินแรงครับทั้งงัวเผาแล้วก็ นี่แหละครับพี่น้อง มกลูกฮวกครับ คือสิบหยาบเนาะ
บ่ยากดอก
เนื้อติดหนังกินแซ่บ ปลาพี่น้องตอนบางใหญ่ครับ หอมหอมครับ หมกลูกฮวกสูตรยายบุรพาครับพี่น้องหอมขนาดเลย แห้งแซ่บผักอีเลิศนี่แห้งแซ่บพี่น้องเลย กลิ่นโคตรหอมเลย เป็นตาแซ่บขนาดครับ เจียวขมใส่บีใส่เพียครบพี่น้องทุกอย่างเลย
ซิม
ซีมเนาะ
ซิมซิม
ซีมเจียวแซ่บแซ่บพี่น้อง ยายบุรพาซีมเลยพี่น้องเป็นไงแม่รสชาติผ่าน
พัน
พอดีแซ่บเนาะขมหน่อยนึงเนาะ
เออค่ะ มา
ครับ กินนี่พี่น้องเป็นเมนูที่แบบแซ่บที่สุดครับ เจียวขมเจียวขมพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วหลาย <laughs> มกลูกฮวกครับพี่น้องนี่
เป็นไง
แซ่บที่สุดเลย
โอ้ลูกฮวกก็แซ่บขนาด
แซ่บ ข้างไหล
ปิ้งงัวนี่บ่กินดอกงัวเผานี่สิกินปิ้งลูกอ่อมลูกฮวกนี่
หมดแล้ว
แซ่บขนาดนี่ อืม
เมนูอาหารจานโปรดจากบุรพาพี่น้องมกลูกฮวกครับ
แซ่บขนาดเลย